สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพามาชม ดงกระเทียมของป้านะคะ ทุกคน แล้วก็มีดอกไม้ป่าด้วยหลายอย่างนะคะ ดงกระเทียม ดงกระเทียมทั้งนั้นค่ะ มาเจอมาดามเนาะ มาดามคนเบลนะคะ แล้วก็เมื่อเช้าก็เจอมาดามมาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เขาจะใช้แต่ดอกนะคะ แต่ของป้าใช้ลำต้น ป้าจะเอาไปดองค่ะ อันนี้มีผักหลายอย่างทุกคน นี่คือผักบุ้ง แต่ผักบุ้งตรงนี้ไม่งามนะคะ ต้นเมเบอร์ทุกคน เอาไปดองเนาะ ผักกุ่ม แล้วก็เจอผักเสี้ยนด้วยนะคะ ผักเสี้ยน เมื่อกี้ป้าก็เก็บไปแล้ว เหลือไว้นิดหน่อยทุกคนตรงนี้ แล้วก็ดอกนี้ค่ะ มาดามบอกว่ากินได้ทุกคนกินได้นะคะ เนี่ย นี่ค่ะ กินได้สีดอกสีม่วงๆเนาะ แล้วก็ผักเสี้ยนนะคะ ดอกออกแล้ว มาดามบอกว่ากินได้ด้วย นี่นะคะ ดอกผักเสี้ยนป้าก็เก็บไปนิดหน่อย ทุกคน แล้วก็เป็นดงสิงโตนะคะ สิงโตกำลังเหลืองเลย ตรงนี้มีหลายอย่าง เดี๋ยวป้าให้ดู ที่ป้าพามาก็คือกระเทียม กระเทียมนะคะ กระเทียม กระเทียมป่า ให้ชม ดอกนี้คือสีม่วง มาดามบอกว่ากินได้เป็นยานะคะ กะว่าจะมาดูผักชีล้อมทุกคน มาแหล่งผิด <laughs> หลง เดี๋ยวอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวค่อยไป แต่ตรงนี้กระเทียมงาม ป้าก็จะตรงนี้สมบัติป้า คนกระเทียมป้า อันนี้คือผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยน มีดอกแล้วค่ะ ดอกสีขาวด้วย อันนี้ก็สลัดเนาะ สลัดนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาชมดงผักเสี้ยนนะคะ เอ้ย <laughs> ดงกระเทียม มาดามเก็บใหญ่เลยทุกคน แต่เขาไม่เก็บเยอะค่ะ เขาจะใช้แต่ใบ เขาจะใช้แต่ใบแล้วก็บางทีก็ดอก แล้วแต่จุดประสงค์เนาะ แต่ของป้าใช้ลำต้นนะคะ เพราะใบมันป้าว่ามันเหนียว เพราะว่าเราต้องผัดนะคะ เราต้องผัด เราต้องดองนะคะ ลูกเขากำลังออกหลายรุ่นนะคะ ทุกคนนี่ลูกเขา คนก็มาเก็บเรื่อยๆ มันเป็นดงค่ะ เป็นดงเลยทุกคนเนี่ย ใช่ทั้งนั้นเลย ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติเขาให้มา แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ มันไม่มีพิษ แต่ว่าอย่ากินเยอะ ให้พอประมาณ เพราะว่าเขาร้อน เขามีฤทธิ์ร้อน ฝั่งโน้นก็จะมีผู้ชายทำงานอยู่หลายคน ป้าก็เลยว่ามันไม่น่ากลัวทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บดอกแอปเปิล ดอกซากุระนะคะ แล้วก็ดอกเชอร์รี่ เชอร์รี่ป่า ตรงนั้นหลายต้นเลย เนาะ ออกเดิน ออกกำลังกายด้วยนะคะ นี่คือดงกระเทียมค่ะ กระเทียม กระเทียม มาดามน่ารัก มาดามก็น่ารัก เขาแนะนำป้าหลายอย่างอยู่ ผักอย่างไหนกินได้ แต่มันไม่มีตัวอย่างให้เห็นตรงนี้เนาะ ชี้โบ๊ะชี้เบ๊ จับกล้องซะเลย <laughs> คงแปลกฮะว่า มาเก็บอะไรกัน อันที่สีอย่างเงี้ย อันนี้อันตรายนะคะ คล้ายๆผักชีล้อมแต่ไม่ใช่นะทุกคน คล้ายๆผักชีล้อมแต่กินไม่ได้ ผักชีล้อมเขาก็จะลักษณะคล้ายนี้เนาะ อร่อยผักชีล้อม ป้าตั้งใจจะมาเก็บผักชีล้อมนะคะ ไม่อันตราย กินได้แน่นอน คนที่นี่เขาจะใช้ใบกับดอก แต่คนไทยตอนที่ออกใหม่นี่ ตัดทั้งต้น ตัดทั้งดอกทุกอย่างไปผัด นะ ผัดแล้วก็ทำขนมกุยช่าย แต่ป้าจะเอาไปดองทุกคน ดองน้ำเกลือนี่แหละ ต้มเกลือธรรมดานะคะ แล้วก็ใส่ขวดไว้ ดองทุกปี ก็กินไม่หมด ไม่เคยกิน ดองไว้ติดบ้านไว้นะคะ บางคนเวลาเขามีก๋วยเตี๋ยวมีน้ำยา เขาก็มาแก้ เลี่ยน มีบาร์บีคิวอะไรเงี้ย เขาก็มาแก้เลี่ยนนะคะ นี่คือดอกเขาเนาะ ดอกเขานะคะ ตุ่มก็มี ถ้าตุ่มจะเป็นเหมือนกุยช่ายนะทุกคน ถ้าตุ่มก็จะเหมือนกุยช่ายนะคะ เราก็จะเหมือนกุยช่ายเลย นี่เลยดงมัน วันนี้เดินมาหลายคนแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นทาง มาดามจากสวิตเซอร์แลนด์เข้าไปแล้ว เขาเก็บนิดเดียวค่ะ ถ้าคนจีนนี่จะเอาถุงมาใส่เลยนะ จะใช้ถุงดำมาใส่เลยนะคะ ของป้าก็ น้องๆถุงดำเหมือนกันแหละทุกคน ก็ถุงดำนั่นแหละ แต่ใบมันไม่ใหญ่ นี่ค่ะ กระเทียมป่า ตอนนี้ออกใหม่ก็จะสวยเนาะ แต่ป้าไม่ได้มามันหนาว วันนี้ยัง 13 องศาเลยค่ะ นี่คือดอกเขา แล้วก็มีผักลืมผัวด้วยนะคะเนี่ย ตรงเนี้ย นี่คือผักลืมผัวนะ เขาคู่กัน กระเทียมป่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่มีให้กันด้วยดีเสมอมา อุ้ยเจอหอย เจอหอยด้วย อันนี้เขาก็กินได้นะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็กินได้นะคะ เนี่ยค่ะ ดอกสีม่วงเหมือนกัน นี่นะคะ ผักกินได้ทุกคน สลัดนะคะ ผักป่า ปลอดสาร นี่ก็ผักเสี้ยนนะคะ เจอผักเสี้ยนเก็บเลยทุกคนเก็บเลยค่ะ เก็บค่ะผักเสี้ยน มาดามเซซ่าคอมมองสเปน Légumes aussi salade aussi
Ah,
Salade aussi อะ
I'm not sure.
สลัด
Salad? Oui? Okay, you'll check.
<laughs> Check
I think.
oui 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 you can check โอ้มาดามก็ Google ทุกคน
Lierre terrestre.
อันนี้ชื่อสักเมื่อกี้ทุกคน เลเต้
The scientific name is Glechoma
โอเค
herbacea.
นี่ชื่อที่ป้าโชว์เมื่อกี้ขอบคุณ Merci madame โอเค โอ้ นี่ทุกคน
Oh, sorry, you want to keep a...
เออ No, not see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 .
It's okay?
It down. โอเค Thank you madame เทเทจอง ตี
You're welcome.
ขอบคุณนะคะ